หลวงปู่ทวดเหยียบใจ ใจพี่ใสผ่องแผ้วเหมือนแก้วปน มัน
เขาพูดถึงเรื่องนี้แล้วจะร้องทุกทีผมว่าเราเข้าใจนะความภูมิใจเราเข้าใจว่าเป็นยังไง
ขอขอบคุณพ่อกับแม่ด้วยนะครับ ที่คอย support แล้วก็คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยพูดให้ไปต่อได้ครับก็ต้องขอขอบคุณตรงนี้ด้วยนะครับ รักพ่อกับแม่มากเลยครับ
พ่อกับแม่ก็รักลูก
<laughs>